สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ หนทางสู่องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลค่ะ เขียนโดย ดอกเตอร์อัศมากุลวานิชชัยนันท์นะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ A Intelligence ค่ะ ช่วงหลังๆมานี้นะคะ เรามักจะได้ยินคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ Data หรือข้อมูลอยู่เป็นประจำค่ะ และที่พูดถึงกันมากที่สุดในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้นะคะ ก็คือ Data Driven Organization ค่ะ ซึ่งก็มีความหมายถึงว่าองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นองค์กรที่มีการกำหนดนโยบายในการบริหารจัดการข้อมูลค่ะ การให้ความสำคัญกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การกำหนดบทบาทหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล การบริหารข้อมูลให้ข้อมูลเนี่ยมันพร้อมใช้นะคะ เพื่อนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในทุกๆกิจกรรมของธุรกิจค่ะ ในต่างประเทศนะคะ การปรับตัวให้องค์กรเนี่ยเข้าสู่การเป็น Data Driven Organization เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆทีเดียวค่ะ แต่ในประเทศไทยนะคะยังอยู่ในระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อมูลก็เลยไม่พร้อมใช้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัญหาจากบุคลากรฝ่าย ไอ ที ที่ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆค่ะ แล้วทำไมองค์กรต่างๆถึงจะต้องปรับตัวเพื่อเข้าสู่การเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล คำตอบก็คือว่ามันจะช่วยให้องค์กรเนี่ยได้ประโยชน์มากๆในหลายๆกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก เพิ่มการตัดสินใจที่แม่นยำนะคะ ที่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่มันผ่านการวิเคราะห์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์ยอดขาย การเพิ่มศักยภาพในการขาย การลงทุนให้คุ้มค่ากับทรัพยากรที่มีอยู่นะคะข้อที่สอง เพิ่มการตัดสินใจที่รวดเร็ว เพราะระบบข้อมูลเนี่ยมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลา ทำให้การตัดสินใจเนี่ยเป็นไปโดยอัตโนมัติ เช่น การแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าแบบทันท่วงทีค่ะ ข้อที่สาม สร้างวัฒนธรรมการทำงานที่โปร่งใส เพราะมีการวางนโยบายเพื่อให้มีการกำกับดูแลข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะข้อที่สี่ ลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน เพราะกระบวนการในการตรวจสอบผลลัพธ์เนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์แล้วก็มีทฤษฎีมาเป็นตัวบ่งชี้ มันเลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้น้อยกว่าค่ะ ข้อที่ห้า ลดค่าใช้จ่ายในการทำงาน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรที่ทำงานด้วยระบบแมนนวลนะคะ ซึ่งการลดต้นทุนเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะช่วยให้ระบบการจัดการดีขึ้น องค์กรมีสภาพการเงินที่ดีขึ้นด้วยค่ะข้อที่หก เพิ่มรายได้ใหม่ให้กับองค์กร เพราะว่ามันจะมีช่องทางแล้วก็มีเครื่องมือในการทำการตลาดเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อที่เจ็ด ทำให้องค์กรมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ เพราะข้อมูลมันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ากับสถานการณ์อย่างทันท่วงทีนั่นเอง ข้อที่ แปด ทำให้องค์กรมีการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพราะองค์ความรู้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่จะถูกจัดเก็บอยู่ในส่วนกลางค่ะ ไม่ว่าบุคลากรจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ กลไกการทำงานก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ ด้วยข้อดีอย่างที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้หลายๆองค์กรเนี่ยกำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่นั่นเองค่ะ เล่มนี้นะคะตอบโจทย์ทั้งหัวหน้างาน ผู้บริหาร สตาร์ทอัพ ธุรกิจเล็กใหญ่ทั้งหลายค่ะ ที่ต้องการความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาตินะคะ เพราะเนื้อหาในเล่มเนี่ยนะคะ เต็มอิ่มประดุจคู่มือในการปรับตัวค่ะ เพราะว่าเขามีคำแนะนำตั้งแต่การเริ่มต้นนะคะ การทำความเข้าใจเรื่องนโยบาย การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กระบวนการบริหารข้อมูลเพื่อเป็นรากฐานของ Data Analytics นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนของการวิเคราะห์ปัญหาที่พบในการดำเนินโครงการ เพื่อหาแนวทางป้องกัน พร้อมนำเสนอเครื่องมือในการประเมินความพร้อมของโครงการค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการพัฒนานะคะ และในบทสุดท้ายนะคะ ผู้เขียนก็ได้วางโรดแมพเพื่อนำไปสู่ Data Driven Organization อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเล่มนี้เก็บครบจบทุกเม็ดจริงๆค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ